สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงปากหลังของเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2565 และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ การทำนายดวงในครั้งนี้จะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ผู้ที่เกิดราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับชาวราศีกรกฎนั้นผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกรกฎครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นั้นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี้สำคัญมากๆเลยนะครับนี่คือไพ่ King of Pentacles นั่นเองนะครับถือว่าเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีนั่นก็หมายความว่าในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ดวงของชาวราศีกรกฎนั้นเป็นดวงที่มีโชคใหญ่ทางด้านของการเงินอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าการขายการงานของท่านนั้นมีโอกาสที่จะร่ำรวยมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่มีโอกาสที่จะเฮงมากๆเลยนะครับสำหรับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าไพ่ King of Pentacles นี่นะฮะตามตำราบอกเอาไว้เลยนะครับว่าเป็นราชาแห่งการค้าค้าขายอะไรก็รวยนะครับเจริญรุ่งเรืองมีสายตาเฉียบคมเจรจาธุรกิจยอดเยี่ยมมนุษยสัมพันธ์ดีอ่านคนเป็นรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนั่นเองนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้หญิงนะครับหยิบได้ไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไพ่ใบนี้อาจจะค้าขายร่ำรวยหรือว่าได้สามีร่ำรวยล้นฟ้าถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้สรุปแล้วนะครับผมไพ่ King of Pentacles นี่นะฮะจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามแต่นะครับก็ให้โชคให้คุณกับทุกท่านนะครับผมที่หยิบได้อย่างมหาศาลเรียกได้ว่าเฮงเฮงเฮงสุดๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎ และเมื่อไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ของราศีกรกฎแล้วเราก็บอกได้เลยนะครับว่ารวยอย่างเดียวนั่นเองนะครับชาวราศีกรกฎ คราวนี้มาดูเรื่องของการงานของชาวราศีกรกฎกันก่อนนะครับว่าด้านใดจะดีนะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ อย่างเช่นไพ่ใบนี้นะครับนี่คือไพ่9ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่ 10 ก็คือไพ่บทสรุปนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีกรกฎที่ทำกิจการร้านค้าที่เกี่ยวข้องกับพวกของกินนี่นะครับอย่างเช่นเปิดร้านอาหารต่างๆพวกนี้หรือแม้กระทั่งทำร้านของชำนะครับค้าขายพวกอาหารของกินอาหารแห้งอะไรต่างๆพวกนี้ก็ถือว่าจะมีรายได้ที่ดีนั่นเองนะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นในลักษณะแบบนั้นประกอบกับมีไพ่ The Star ด้วยนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 ตรงนี้ไพ่ The Star นี้คือไพ่แห่งความหวังนั่นเองนะครับหลายๆท่านนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของการว่างงานการตกงานหรือว่ามีปัญหาการเงินเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าไพ่ The Star เกิดขึ้นนั่นก็หมายความว่าการเงินของท่านนั้นจะมีทางออกการงานของท่านนั้นก็จะดีขึ้นอย่างนี้นั่นเองนะครับอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าตัวท่านนั้นจะได้งานใหม่อะไรประมาณแบบนี้หรือว่าอาจจะเปลี่ยนสายงานจากเคยเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็อาจจะออกมานะครับผมเปิดธุรกิจของตัวเองค้าขายเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนถ้าหากว่ามีไพ่ The Star มาปรากฏให้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นไพ่ Knight of Swords บ้างล่ะนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 ตรงนี้ก็หมายถึงว่างานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นข้าราชการตำรวจทหาร งานด้านนี้จะดีมากๆเลยนะครับตัวท่านเองนั้นจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้มีการปรับเลื่อนตำแหน่งหรือว่าโยกย้ายนะครับไปดูงานที่มีความสำคัญที่มีบทบาทสำคัญนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ คราวนี้มาดูไพ่8ไม้เท้ากันบ้างนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 ตรงนี้ไพ่8ไม้เท้านี้ก็ถือว่าเป็นไพ่งานที่ดีเป็นไพ่ที่ให้คุณกับชาวราศีกรกฎนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นหมายความว่าบางท่านนั้นอาจจะได้มีการปรับตำแหน่งนะครับขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นหรือว่าบางท่านนี่นะครับผมทำงานประจำอยู่แล้วอาจจะมีการรับจ็อบนะครับผมก็คือทำงาน2จ็อบควบคู่กันไปอะไรประมาณนี้ซึ่งก็ถือว่าดีมากๆส่วนท่านที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับกำลังอยู่ในช่วงของการขยับขยายมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าสูงมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อไพ่8ไม้เท้ามาปรากฏในลักษณะแบบนี้และนอกจากนั้นบางท่านนั้นอาจจะได้มีการเปลี่ยนงานนะครับหรือว่าเปลี่ยนหน้าที่ของท่านนั้นไปดูแลอีกด้านหนึ่งนะครับที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานเดิมเลยหรือว่าเป็นงานที่ท่านไม่ถนัดเลยหรือว่าเป็นงานที่ท่านนั้นไม่มีประสบการณ์มาก่อนเลยแต่ก็จะประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดคิดอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้นั้นยังเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับของชาวราศีกรกฎด้วยบางท่านนี่นะครับผมอาจจะลาออกจากงานเดิมนะครับเพราะว่างานเดิมนั้นค่อนข้างที่จะโดนกดดันมีปัญหาเล่นการเมืองเยอะอะไรประมาณนี้ตอนนี้ตัวท่านเองนั้นอยากจะเปลี่ยนงานก็สามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่และที่สำคัญก็คือมีโอกาสก้าวหน้าอย่างแน่นอนสำหรับไพ่ใบนี้นะครับ มาที่ไพ่9ไม้เท้ากันบ้างนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 ตรงนี้ไพ่9ไม้เท้านี่เป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีนะครับหมายถึงปัญหาเกี่ยวกับวงงานอย่างที่ผมพูดไปเมื่อครู่นี้ว่าบางท่านนั้นอาจจะถูกกดดันนะครับอาจจะมีแรงประทะเข้ามาค่อนข้างเยอะทีมงานต่างๆนี่นะครับผมมีการกดดันในตัวท่านหรือว่ามีคนคอยกลั่นแกล้งตัวท่านนั่นเองนะครับทำให้ตัวท่านเองนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานตอนนี้บางท่านนั้นอาจจะกำลังแก้ไขงานอยู่นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าเสนองานไปตอนแรกนั้นไม่ผ่านหรือว่าเกิดความผิดพลาดนั่นเองถ้าหากว่าตัวท่านเองนะครับไม่มีคนมาคอยกลั่นแกล้งฉุดรั้งนี่นะครับงานที่ท่านแก้ไขก็จะประสบความสำเร็จแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็เพียงได้เสมอตัวเท่านั้นเองนะครับผมจะเป็นในลักษณะแบบนั้นแต่ถ้าหากว่างานเนี่ยเกิดมีคนมาคอยกลั่นแกล้งท่านนะครับทำให้งานนั้นไม่ประสบความสำเร็จตัวท่านเองนั้นก็มีโอกาสนะครับที่จะได้โยกย้ายไปดูงานอื่นหรือว่าแผนกอื่นอย่างนี้นั่นเองนะครับหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะต้องถูกให้ออกอะไรประมาณนี้แต่อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับชาวราศีกรกฎตัวท่านเองนั้นมีไพ่งานที่ดีอยู่หลายใบเหมือนกันแม้ว่าตัวท่านจะออกนะครับผมก็บอกได้เลยนะครับว่าชาวราศีกรกฎจะได้งานใหม่ในทันทีนั่นเองนะครับผมหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะอึดอัดใจมากๆเลยนะฮะครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากอะไรประมาณนั้นต้องการอยากจะเปลี่ยนงานก็ขอให้เริ่มมองหาในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละท่านจะมีงานใหม่รองรับอยู่นะครับผมชาวราศีกรกฎส่วนไพ่ใบนี้คือไพ่ Queen of Wands นะครับต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎนั้นโดยเฉพาะยิ่งคุณผู้หญิงชาวราศีกรกฎนั้นเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะครับเป็นคนที่มีความรู้รอบด้านเขาเรียกว่าเก่งรอบตัวนั่นเองนะครับผมเก่งรอบด้านอะไรประมาณนี้เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะครับเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งนะฮะชอบไปนู่นมานี่เป็นคนที่ฉลาดเฉียบคมนั่นเองนะครับและที่สำคัญถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการบริหารธุรกิจเรื่องของการค้าการขายเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าผู้หญิงชาวราศีกรกฎนั้นเก่งจริงๆเลยนะครับแล้วก็ไพ่ใบนี้นั้นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะเติบโตในหน้าที่การงานรวมไปถึงธุรกิจการค้าของท่านก็มีโอกาสนะครับที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยดีนั่นเองนะครับข้อเสียของไพ่ Queen of Wands ก็คือว่ามองอะไรต่างๆนี่นะครับเป็นเรื่องของธุรกิจเป็นเรื่องของการค้าการขายไปหมดแม้กระทั่งคนรอบตัวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเป็นคนเก่งแหละนะฮะเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆอันนี้ยอมรับเลยนะครับส่วนไพ่ The Empress นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 ตรงนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆนี่คือไพ่ราชินีไพ่สูงสุดของคุณผู้หญิงนั่นเองนะครับคุณผู้หญิงหลายๆท่านก็อยากได้ไพ่ใบนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าไพ่ใบนี้นั้นสำหรับงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามจะดีมากตั้งแต่ร้านเสริมสวยร้านทำเล็บต่างๆนะครับขายเครื่องสำอางหรือแม้กระทั่งบางท่านนี่นะครับผมอาจจะขายพวกอาหารเสริม รวมไปถึงพวกกระเป๋ารองเท้าแฟชั่นของคุณผู้หญิงนี่นะครับถ้าหากว่าท่านทำธุรกิจด้านนี้ในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ลูกค้าของท่านจะเยอะมากขึ้นและยอดขายของท่านนั้นจะดีมากขึ้นเห็นๆนะครับไพ่ใบนี้ยังรวมไปถึงการเกษตรด้วยบางท่านนี่นะครับที่ทำไร่ทำสวนนี่นะครับผลผลิตทางการเกษตรของท่านนั้นจะดีแล้วก็พวกแมลงศัตรูพืชอะไรต่างๆนั้นก็จะไม่ค่อยมารบกวนมากนักและก็ยังขายได้ราคาดีด้วยนะครับถ้าหากว่าเป็นอาชีพด้านนี้ก็จะดีมากๆด้วยเช่นกันยังรวมไปถึงบางท่านที่เปิดร้านขายดอกไม้อะไรประมาณนี้นะครับก็ดีสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับหรือว่าบางท่านนี่นะครับผมที่เปิดร้านขายผักนะฮะเปิดร้านขายผลไม้อะไรประเภทนี้นะครับก็จะดีด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผม ขอย้อนมาที่ไพ่ The Star กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับชาวราศีกรกฎไพ่ The Star นั้นหมายความว่าชาวราศีกรกฎนะครับท่านจะได้ต่อเติมบ้านนะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยบางท่านนี่กำลังซื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับซื้อเครื่องเรือนต่างๆเข้าบ้านหรือว่าบางท่านนี่นะครับผมกำลังจัดสวนอยู่นะฮะอาจจะมีการว่าจ้างให้คนมาปรับสวนปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าอะไรต่างๆนะครับในบริเวณบ้านของท่านนั่นเองในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์และไพ่ The Star นี่นะครับจะเกี่ยวข้องกับอาชีพด้านใดที่จะดีสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ก็คืออาชีพเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างอะไรประมาณนี้นะครับอาชีพในการรับจัดสวนอาชีพขายเฟอร์นิเจอร์อะไรประมาณนี้จะดีนะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์เอาล่ะนะครับมาดูซิว่าอารมณ์ความรู้สึกของชาวราศีกรกฎนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนี่คือไพ่สี่ถ้วยนะครับไพ่สี่ถ้วยนั่นหมายความว่าชาวราศีกรกฎนั้นเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกพอสมควรนะครับเป็นคนที่เรื่องมากพอสมควรหากพูดตรงๆนะฮะเป็นคนที่ละเอียดมากๆเลยแล้วก็ไม่พอใจอะไรง่ายๆนะครับอารมณ์ความรู้สึกของท่านจะเป็นอย่างนั้นจริงๆในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคนที่อยู่รอบข้างคนที่อยู่ใกล้ตัวนี่จะรู้สึกว่าทำอะไรให้ก็ไม่พอใจอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ก็หมายถึงเป็นคนที่ค่อนข้างเรื่องมากค่อนข้างที่จะขี้บ่นจู้จี้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับก็พยายามที่จะควบคุมตัวเองหน่อยก็แล้วกันเนาะถ้าหากว่าทำงานร่วมกับคนอื่นมีอาการแบบนี้บางทีเขาก็จะเบื่อแล้วก็รำคาญเราได้นะครับชาวราศีกรกฎครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ชาวราศีกรกฎจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งก็คือไพ่ Knight of Swords นั่นเองนะครับก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 ไพ่ใบนี้มีทั้งมุมดีแล้วก็มุมไม่ดีนะครับมุมไม่ดีนั้นก็ขอให้ชาวราศีกรกฎระมัดระวังนะครับจะมีคนที่เป็นคู่อริจะมีคนที่คอยอิจฉาริษยาในตัวเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานบางทีเราอาจจะมีความเจริญก้าวหน้าเกินหน้าเกินตาเขาอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยเกิดความอิจฉาริษยาเอาเราไปโจมตีเอาเราไปพูดในแง่ไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับและที่สำคัญนะครับชาวราศีกรกฎในการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารอะไรก็ตามแต่ในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี่ต้องระมัดระวังนะครับอย่าเปิดช่องว่างช่องโหว่ให้เขามาโจมตีได้นะครับฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องละเอียดรอบคอบคิดซะว่ามีคนคอยจับผิดเราอยู่อย่างนั้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะไปคุยกันถึงเรื่องของการเงินของชาวราศีกรกฎกันบ้าง อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไพ่ใบแรก King of Pentacles นี่เป็นไพ่การเงินที่ดีแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะครับนั่นหมายความว่าชาวราศีกรกฎนั้นจะมีโชคมีลาภนะฮะโชคตั้งแต่เรื่องของงานเรื่องของการค้าการขายของท่าน เรื่องของธุรกิจของท่านนะครับและนอกจากนั้นยังจะมีโชคจากการเสี่ยงดวงด้วย ท่านที่ชอบเสี่ยงชอบเสียวทั้งหลายนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อลอตเตอรี่ หรือว่าจะเป็นการเล่นหงเล่นหวย ท่านมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับชาวราศีกรกฎในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ถือว่าดวงการเงินของท่านนั้นโดดเด่นจริงๆครับยังไม่หมดนะฮะดวงการเงินของชาวราศีกรกฎก็คือไพ่ใบนี้นะครับนี่คือไพ่8เหรียญนั่นเองที่อยู่ในตำแหน่งที่8ตรงนี้ยังหมายความว่าท่านจะมีโชคจากการลงทุนด้วยนะครับท่านที่ลงทุนในตลาดหุ้นตลาดทอง ลงทุนในบิตคอยน์คริปโตหรือว่าลงทุนในประเภทเหรียญต่างๆเพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้นะครับช่องทางของการลงทุนนั้นมันเยอะจริงๆเลยนะครับท่านมีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่ได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาไพ่8เหรียญนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าท่านจะมีโชคใหญ่ด้วยเช่นกันนะครับแหมต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับชาวราศีกรกฎดวงการเงินของท่านเนี่ยเป็นที่อิจฉาของหลายๆราศีเลยทีเดียวนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วก็ตัวท่านเองนั้นจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาอย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี้ว่าไพ่ Knight of Swords นี่นะครับท่านจึงอาจจะเป็นที่อิจฉาของผู้คนมากมายนั่นเองต้องระมัดระวังด้วยนะครับผม คราวนี้ไปที่เรื่องของความรักกันบ้างนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของความรักของชาวราศีกรกฎนั้นก็มีทั้งดีและไม่ดีนะครับอย่างเช่นไพ่ใบนี้นะครับไพ่สี่ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่2ถ้าเป็นเรื่องของความรักนั้นก็หมายความว่าไม่สมหวังในด้านของความรักนะครับได้คนรักมาแล้วก็ไม่ค่อยถูกใจตอนแรกก็โอเคอยู่หรอกนะครับพอแต่งงานกันไปแล้วรู้สึกว่าทำไมไม่เหมือนกับช่วงที่เรายังเป็นแฟนกันเลยอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้ทำไมมันมีปัญหาเยอะแยะมากมายทำไมเราไม่ชอบใจเลยอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะเป็นคนที่ไปตั้งความหวังกับคนรักมากจนเกินไปนะครับว่าคนรักของเราจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเก่งอย่างนี้จะต้องรวยอย่างนั้นคือสเปคสูงมากอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าบางทีเราไปรักคนที่เขาไม่รักเรานะครับคนที่เราไปรักเขากลับไม่รักเราแต่คนที่เราไม่ได้รักไม่ได้ชอบกลับมารักเราชอบเราอะไรประมาณนี้คือความรักไม่เป็นดั่งใจนั่นเองนะครับสำหรับไพ่สี่ถ้วย คราวนี้นะครับมาที่ไพ่ The Empress กันบ้างนะครับไพ่ราชินีสำหรับคุณผู้ชายชาวราศีกรกฎนั้นต้องถือว่าดวงของท่านในปลายเดือนกุมภาพันธ์เป็นดวงที่มีเสน่ห์มากนะครับนี่คือดวงนารีอุปถัมภ์ท่านจะมีผู้หญิงเข้ามาในชีวิตของท่านหรือว่าการทำงานของท่านท่านที่มีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงหรือว่าต้องทำงานร่วมกับผู้หญิงนี่บอกเลยนะครับว่างานของท่านนั้นจะราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับผมจะมีคนเข้ามาช่วยจะมีคนเห็นอกเห็นใจท่านอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าว่าทำงานร่วมกับเพศตรงข้ามจะเป็นในลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นคุณผู้หญิงชาวราศีกรกฎบ้างล่ะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับบอกเลยนะฮะว่า ไพ่ The Empress นี่นะครับเป็นดวงของคุณนายนั่นเองผู้หญิงชาวราศีกรกฎบางท่านนี่นะครับต้องยอมรับเลยว่าในช่วงที่อายุยังน้อยนี่นะครับค่อนข้างที่จะลำบากนะฮะการทำมาหากินการทำงานค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยเจออุปสรรคเยอะแยะมากมายแต่พออายุเลยวัยกลางคนไปอะไรต่างๆนั้นจะค่อยดีขึ้นนะครับฐานะการงานการเงินนี่นะฮะก็มีความมั่นคงและตัวท่านเองนั้นมีโอกาสเลยนะครับที่จะได้เป็นคุณนายเป็นคุณหญิงอย่างนี้นะครับคือพูดง่ายๆก็คือว่าเมื่ออายุมากขึ้นนี่นะครับตัวชาวราศีกรกฎนั้นถ้าเป็นเรื่องของการเงินเรื่องของการงานต่างๆนี้นะฮะคุณสามีของท่านนี่นะครับจะทำให้ท่านนั้นมีความสุขสบายนั่นเองนะครับเพราะว่าดวงของท่านเองเนี่ยเป็นดวงที่สมพงษ์กับแฟนนั่นเองนะครับแต่งงานกันใหม่ๆไม่มีอะไรหรอกนะฮะแต่ว่าด้วยดวงของท่านนั้นจะสมพงษ์แล้วก็ไปเกื้อหนุนผลักดันทางด้านของคนที่เป็นแฟนให้มีความเติบโตในหน้าที่การงานถ้าหากว่าแฟนของท่านนะครับทำงานราชการก็มีโอกาสที่จะได้เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้เป็นตำรวจทหารก็มีโอกาสที่จะได้เป็นนายพันนายพลอะไรประมาณนี้ตัวท่านเองก็เลยกลายเป็นคุณหญิงคุณนายอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมสำหรับไพ่ใบนี้ชีวิตสุขสบายแต่ว่าบางท่านนั้นอาจจะไม่ได้เป็นคุณหญิงคุณนายอย่างแท้จริงแต่ว่าเมื่ออายุเลยวัย 40 หรือว่า 45 ขึ้นไปคือเลยวัยกลางคนขึ้นไปแล้วเนี่ยการค้าการขายธุรกิจของท่านนั้นจะดีขึ้นมากๆนั่นเองนะครับชีวิตของท่านก็จะสุขสบายอยากได้อะไรก็ได้ดุจชีวิตของคุณนายอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนั้นไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆและไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าคุณผู้หญิงที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนี่นะครับกำลังจะได้รับข่าวดีนั่นก็คือตัวท่านเองนั้นจะได้ลูกไว้เชยชมสมใจนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้นอกจากนั้นนะครับคุณผู้หญิงนะฮะอย่างไพ่ King of Pentacles ที่อยู่ในตำแหน่งที่1ผู้ที่เป็นโสดนะครับท่านจะได้เจอแฟนที่มีฐานะขั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีเลยทีเดียวนะครับผมในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้มีความเป็นไปได้สูงมากเมื่อไพ่ The Empress มาปรากฏตรงนี้นะครับคราวนี้มาคุยที่ไพ่9ถ้วยกันบ้างนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่10บทสรุปตรงนี้นี่นะครับไพ่9ถ้วยนี่หมายความว่าจะเกิดรักซ้อนขึ้นนะครับผมกับชาวราศีกรกฎในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยถ้าหากว่าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านก็อาจจะเกิดขึ้นกับคนรักของท่านได้นะครับก็หมายความว่าบางท่านนี่นะครับมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วแต่ว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตอีกคนหนึ่งในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นคนที่อาจจะสเปคท่านพอสมควรอะไรประมาณนี้เลยทำให้ท่านนั้นเกิดความไขว้เขวนั่นเองนะครับผมเลยอาจจะตัดสินใจคบอีกคนหนึ่งเป็นในลักษณะแบบนั้นได้นั่นเองนะครับและไพ่เก้าถ้วยนี้นะครับผมยังหมายถึงความรักของเพศที่3นั่นเองนะครับก็คือชายรักชายหญิงรักหญิงอะไรประมาณนี้ก็จะเกิดปัญหาในด้านของความรักซ้อนได้ด้วยเช่นกันนะครับผม และนี่ก็คือดวงความรักของชาวราศีกรกฎในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนชาวราศีกรกฎทุกท่านเลยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ